สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้บอกเลยว่ามาดูกราฟความต้องการก่อนเพื่อนๆ คือปกติธุรกิจนี้มันก็โตอยู่แล้วนะครับ ในช่วงปลายปีนะครับ แต่ว่านี่ปลายปีที่แล้วก็ขึ้น แต่เมษาปีนี้ครับ คนหาถึง 800,000 โตขึ้นเกือบเท่าตัวจากเดือน คือเมษาทุกปีมันจะลงแต่ปีนี้ขึ้น เราไปดูกันครับว่ามันคืออะไรครับ อ่ะ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็จัดทำคลิปหาสินค้าไอเดียมาให้กับเพื่อนๆทุกวันนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาโชว์ครับสินค้าตัวนี้ฮะ ดูเลยครับ เดาเอาว่ามันคืออะไรนะฮะ ลูกค้าหาต้องการตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในกับสินค้าประเภทนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบน Amazon นะครับ ขายได้ถึงอันดับอยู่ที่ 627 ใครติดตามโอ๊ตออนไลน์มาตลอดจะรู้ว่าสินค้าที่ขายดีก็คือ rank น้อย คือ rank หนึ่งคือขายดีสุด สินค้ามีเป็นล้านชิ้น 10 ล้านชิ้น เพราะฉะนั้นสินค้าที่อยู่ ranking 627 บอกเลยบอกว่าขายดีโคตรๆนะครับ เฉพาะตัวนี้นะ อยู่ในหมวด Office Product ไปเดาเอานะฮะ เอ๊ะสินค้าเราอยู่ใน Office Product นะครับ ranking ใน Jungle Scout 700 ของจริง 600 ดีทั้งคู่ไม่ต้องกลัวนะฮะ ราคาขาย 17.99 โคตรแจ่ม บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยต้นทุน ขายได้เดือนหนึ่งประมาณวันละอันนี้เดือนหนึ่ง 1,400 ตกไปวันละ 50 ชิ้น โอ้ perfect แล้วครับ จริงๆ เวลาผมสอนพวกคุณนะ หลายๆคนเวลาทำกับผม Amazon เนี่ย ถ้าเราส่งไปจริงๆ ก็ออกวันละ 2-3 ชิ้นก็ happy แล้วนะ นี่ออกวันละ 50 ชิ้นนะฮะ ยอดขายทำเงินไป 26,000 ดอลลาร์ ตีไปถ้าเป็น 20,000 ก็จะประมาณ 300,000 600,000 อีก 6,000 ก็ตีประมาณสัก 660,000 ต่อเดือน สินค้าตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ 660,000 โอเคแล้ว แต่จริงๆอะเราขายได้เดือนหนึ่งวันละ100 ชิ้นก็ hap เดือนละ100 ชิ้นก็ happy แต่ทำให้มีสัก 30 สินค้าขึ้น คุณจะมีกำไรบน Amazon เดือนละแสนก็ไม่ใช่เรื่องยาก มาวิเคราะห์ต้นทุนกันครับ ขายที่ 17.99 อันนี้ก็เกือบ 600 เลยนะ ตีไป 500 นะครับ 17.99 ตีไป 500 ด้วยความที่มันบางตามรูปเลย มันบาง เพราะฉะนั้นค่าฝาก Amazon นี่คือเป็น rate ถูกเลยนะครับ 2.41 ถือว่าแจ่มมากๆนะ จริงๆมันจะ 2.5 ฮะ เพิ่มไปอีกสัก 3 บาทไม่เป็นไรนะครับ 15% ของ 17.99 ประมาณ 2.7 ต้นทุนให้กับ Amazon วันที่ขายได้ประมาณ 5.11 ดอลลาร์ ตีไป 5.2 นะครับ ต้นทุนกลั่นออกมาอยู่ที่ 12.88 ตอนนี้แว่นผมใช้บ่อยมากฮะ หลังๆ เจ็บตา ขาหักไปแล้ว แต่ซื้อมาจาก Shopee อันละ 70 บาท คงต้องซื้อใหม่นะฮะ ช่วงนี้มันจะเบลอๆหน่อยๆนะฮะ ก็ประมาณสัก 12.5 แล้วกันนะ ผมบอกเลยว่าเหลือๆจริงๆนะแต่ว่าประเภทนี้ในอาลีที่ผมไปดูมันไม่เหมือนน่ะ มันไม่เป๊ะ นี่คือเป็นเจ้าเขาทำมาพิเศษ แต่ตัวจริงของมันอาจจะไม่ใช่วัสดุแบบนี้นะครับ แต่ดูแล้วยังไงต้นทุนกำไรเอาอยู่ครับ กับต้นทุนเอาอยู่นะ มาดูในแง่ของ keyword นะครับ ธุรกิจนี้นะฮะมี keyword ถึง 1,700 keyword keyword คืออะไร keyword คือเส้นทางครับ ถ้าผมบอกเลยนะขายของออนไลน์ถ้าคุณคิดเองไม่ใช่เครื่องมือผมว่ายังเก่งก็100คำหรือไม่เก่งก็50คำนั่นคือถนนที่จะวิ่งมาหาคุณแต่ถ้าคุณมีถนนถึง 1,700 คำแต่บางคำมันฉลาดเกินในพวกนี้โปรแกรมมันจะฉลาดเกินบางคำก็คัดไปบ้างเหลือสักพันกว่าคำอ่ะ นั่นคือถนนพันเส้นวิ่งมาหาสินค้าคุณนั่นคือโอกาสที่คุณจะขายได้บน Amazon นะครับมีสูงสุดถึง 1,700 คำมากสุดๆแล้วก็คุณดูอะไรคนหา 300,000 โอ้ยนี่ต้องซูมแล้ว ปกติทำมาเนี่ย100,000ก็ปลื้มปิ่มแล้วไอ้นี่มัน 300,000 ต้องซูมไม่เห็น <laughs> แล้วก็โอ้โหคุณดูเขียวปลื้ดเขียวปลื้ดก็กราฟมันโตอะธุรกิจนี้โคตรน่าทำเลยบอกเลยนะฮะ โอ้แล้วดูขนาดคำลองๆยังหลักหมื่นโอ้โหสุดยอด นี่แค่คำค้นหานะครับ อ่ะเราไปดูใน ช่วงประมาณ April 5 ถึง April 11 6 วันนะฮะช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปก็จะมิถุนาแล้วนะแต่ Jungle มันได้ให้มาได้แค่นี้นะฮะ6 วัน 77,000 ตกวันละหมื่นคน เดี๋ยวไปดูความสัมพันธ์กับกราฟครับมันเข้ากันได้มากๆเลยนะฮะอันนี้ผมลืมอัดคลิปนะฮะขอช่วงนี้ขี้เกียจทำคลิปมากเลยจริงๆบอกตื่นมาทำคลิปนะกะว่าอยากทำวันละ 3-4 คลิปนะตอนนี้วันละคลิป2คลิปก็โคตรปลื้มนะจริงๆฮะโคตรขี้เกียจเลยแต่นั่นแหละด้วยความสัญญาที่เราทำกับมาทำกับเพื่อนๆผมก็ต้องขึ้นมาทำถูกไหม แรงโคตรดีครับคนหา 300,000 คู่แข่ง10,000นี่ไม่ได้เยอะเลยฮะไม่ได้เยอะเลย แล้วก็แรงหลักร้อยหมดเลยโอ้ perfect บอกเลย day sale แต่ทุกตัว top นี่แบบโอ้โห คือปกติเข้ามานะเจอ top หลักร้อย 3-4 ตัวก็ปลื้มมันนะนี่แม่งเป็นสิบ หลักพันก็มี วันละพัน โอ้ย ไม่ต้องไปเลื่อนดูแล้ว มาดูแต่ละแท่งหน่อยนะฮะช่วงปลายปีที่แล้วคนหา 630,000 นี่คือโตแล้วนะคือโตแล้วนะ ไปดูอีกแท่งเงิน ช่วงดาวของปีที่แล้ว April เนี่ยเทียบกับ April ปีนี้เลย 350,000 แต่ April ปี 2020 800,000 เป็นธุรกิจชนะ keyword และชนะแบบเปรี้ยงปร้างด้วยบอกเลยนะครับธุรกิจนี้โคตรน่าทำแล้วบน Amazon แนวโน้มก็ไม่ทางเดียวกันก็คือกราฟเขียวขึ้นปรี๊ดขึ้นปรี๊ด มีแดงนิดหน่อย แต่มันคือ 300,000 นะ โคตรสุดยอด อ่ะ Google Trend ล่ะ ก็โอเคสวยงาม เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับตัวนี้เด็ดโคตรไม่เด็ดโอ๊ตไม่ออนไอโอ๊ตออนไลน์ไม่เอามาโชว์ นะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าอยากรู้เฉลยว่ามันคืออะไร จริงๆผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณลองเดาดีๆเดาไม่ยากครับตัวนี้มันคืออะไรเนี่ยนะฮะ oatonline เราจัดเต็มอยู่แล้วให้กับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและเป็นสมาชิกของ oatonline ในช่อง YouTube oatonline นะครับอ่ะขอเฉลยได้ที่ keyword 2020 EP 101 โค้ด 918898 จัดมาจัดไป oatonline จัดให้เต็มๆอยู่แล้วชิ้นนี้บอกเลยว่า เฮ้ย ต้องขอนะเว้ย จะได้เอาไปทำบอกเลยว่าเด็ดจริงๆ การ์ดแม่งอย่างงามนะฮะ คนขายได้เกินการโคตรๆนะครับ เนี่ยขายกันแบบไอ้นี่มี keyword นะขายกันแบบนรกแตกนะฮะ ขายกันแบบโคตรโซ ทำเงินได้หลากหลายมากมายมหาศาลผมบอกเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วเรามีเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ เครื่องมือระดับโลกที่ตอบโจทย์ว่าคุณสามารถมีเครื่องมือนี้สามารถเริ่มต้นบน Amazon ได้เป็นแบบเป็น all in one platform for selling on Amazon นี่แหละ ทั้งหาสินค้าขายดีแล้วก็หา keyword และถ้าคุณสมัครเองเกือบ 30,000 ต่อปี วันนี้นะครับโปรโมชั่นของ oatonline นะครับ คุณลงเรียนพร้อมเครื่องมือนะฮะ เครื่องมือเนี่ย 4 ปีนะครับ โรงเรียนดูแลตลอดชีพแบบจับมือทำนะครับ ในราคาเพียง 15,000 บาท คุณได้โปรแกรม Jungle Scout 4 ปี ยังมี Merchant Word ยังมี AdWords แต่ถ้าเกิดคุณซื้อเองนะฮะ เฉพาะ Jungle Scout แต่อาจจะจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ 2,000 กว่าบาท ปีหนึ่งคุณหมดไปประมาณ 26,000 27,000 วันนี้คอร์สจับมือทำบวกเครื่องมือ 4 ปี Jungle Merchant Word AdWords ในราคา 15,000 บาท โคตรคุ้มบอกเลยครับ สนใจก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ ไปที่หาปุ่มคำว่าเพิ่มเพื่อนสีเขียวๆนะครับ คลิกมาคุยกับเราได้ทาง Line นะครับ เป็น Line แอดนะครับ Line Official Account ตัวเดียวกันนะครับ พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ Line ไปที่แอด Line ของคุณนะฮะเพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline โทรมาก็ได้ครับ 0815511616 เราทำคลิปบน YouTube ขึ้นทุกวันนะฮะ ก็หากอยากเป็นกำลังใจไม่มีอะไรมากครับ เข้ามา Subscribe ช่อง แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะฮะ ในช่อง oatonline ใน YouTube นะครับ เรามีโซเชียล เรามีFacebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram oatonline ยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดี